บัง
ฮะ
ไปไปร้านไหนเนี่ย
ตอนนี้กำลังหาร้านอยู่ครับ เพราะว่าผมเปิดแล้วก็ปิดหมดเลยครับ
ตามนั้นครับ ตอนนี้
ต้องหาก่อนครับ
เรากำลังเดินทางไปที่ร้านอะไรสักร้านหนึ่ง หลังจากที่เราสอบเสร็จนะครับ แล้วเรื่องด้วยเวลามันเหลือนะฮะ
ยูทูบเบอร์อะ
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
ยูเบอร์
มันมีชาวพยอม
ชาวยอมจะไปชาวยอมเลยนะ
ชาวพยอมไหมชาวพยอม ชาวพยอม
ผมไปชาวยอมนี่เดินไปตรงนี้ก็ได้เลยคนละครึ่งเลย
เนี่ยเราจะนั่ง
ชาวพยอม
ไม่รู้แล้วแต่นะ
นี่ฮะกำลังออกเดินทาง ต้องถ่ายไปทำแลบด้วยไหมเนี่ยฮะบัง
ทำแลบเอ่อทำแลบขึ้นเนี่ยฮะพี่เราซ้ายแป๊บนึงนะครับพี่
ทำแลบเลย
กดเงินแป๊บ
อ่าเบิกตังค์แล้วครับท่านผู้ชม กดตังค์แล้วครับว่าไม่ได้
กดให้มึงกดให้มึงกันเหรอครับ เงินคุณนะครับ
เอ้ย ที่เหลือ
ของผม
เนี่ยไป
ใส่ไว้ก่อน
กดตังค์มาแล้ว งบวันนี้เราไปห้าร้อยนะฮะ กลับมาพันสอง ไปเราเดินทางกันต่อเลย
ซูเปอร์
ทูบเบอร์เบอร์แบ้ดิผมอะจะไปทับรอยบาร์จากทูบเบอร์นะฮะ
ที่มันก๊อปคนอื่นเขาไอ้สัส
ตอนนี้เขาอยู่สายดราม่าใช่ไหมบัง
ดราม่าดราม่า
ดราม่าบาร์ยูทูบเบอร์ท่านผู้ชมลองไปติดตามนะฮะช่องอะไรวะพี่
ดราม่า ช่องยี่อะไรครับ
ช่องเหี้ย
รู้สึกว่า
บาสก็บอก
สองนะสองนะ
สองอะไรวะ
สองคนน่ะไอ้เหี้ย
สองคน
บาสก็บอกมา
รู้สึกว่าสองคนนะที่เห็นนะ
เฮ้ยเขาอาจจะมีคนติดตามในอนาคตไงพี่ เออ
เมื่อไหร่
กูก็ไม่รู้
เกาะลันตาสุวรรณภูมิเลยพี่
เนี่ยเขากำลังปรึกษากันนะฮะ เนี่ย
อ่า
ว่าจะไปไหนดี นี่โชเฟอร์เรานะโชเฟอร์รายงานตัวนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ก็บังคิมเรานะฮะ
สวัสดีครับ ตอนนี้กำลังหาที่เที่ยวกันอยู่นะครับ
ครับเขากำลังหาที่กันอยู่นะฮะ ซึ่งเราไม่รู้นะครับว่าจะจะไปจุดจบกันตรงไหน
ใช่ครับ
อุ้ยจะแพงแล้วเนี่ย
มันน่าจะแพงพี่ เดี๋ยวผมหาแถวย่านๆนั้นก็ได้พี่
เนี่ยท่านผู้ชมก็ดูนะฮะ นี่คือป้ายทำถนนนะครับ ที่ทำมากี่ชาติก็ไม่เสร็จนะครับทำตั้งแต่ผมยังเด็ก จนผมจะหาเมียได้แล้วก็ยังไม่เสร็จนะครับ
แล้วก็อีกใกล้ๆนั้นก็คือชื่อร้าน Timber Cafe ครับพี่
นี่มาอีกร้านแล้วครับ
อยู่เขตลาดกระบังเหมือนกันครับ
แล้วแถวนี้ไม่มีไง
แถวเจ้าแถวนี้ใช่ไหมพี่
นู่นเนี่ยบางเอ่อออกไปทางเนี้ย
ไอ
บางเอาสิบรักษ์บางพีอะไรนู่น
บางพีใช่ไหมพี่
ทางทางบางพีก็น่าจะดีอยู่น่าอยู่
อ่าโอเคพี่
ไฟแดงครับ สองชาติ
อันนี้ก็มีคนคุยด้วยอ่ะ
YouTube YouTube
ซูเปอร์
อ๋อ
เป็นเป็นพวกประเภทบ้าชนิดหนึ่งพี่ คุยคนเดียว
ยูทูบเบยูทูบเบ
เบ้เนี่ยตอนนี้ติดไฟแดงสองชาติ ไฟเขียวสามวิไฟแดงสองชาติ แม่งไม่มีเวลาบอกด้วย ดูสิครับ สองชาตินะครับ ซูมกันให้เห็นชัดๆแล้วนะครับนี่แล้วก็รอต่อไปทาเกชิอีเคเขียวแล้ว เขียวแล้วเขียวแล้ว
ครับ
เนี่ยที่รถเข้าไปเนี่ย
เออพี่ได้น่าจะใช่แหละ
ยังแจ่ม
มันบ้านคนเหรอ บ้านคนมาเนี่ย
ลองลองน่าผมว่าน่าจะใช่พี่
ไม่รู้อะพี่ ลองแวะไปก่อนไหมพี่ กลัวบ้านคนจัดอะ
ไอ้เหี้ยนี่มันบ้านคนปะ
ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่พี่เป็นหมู่บ้านคนครับ ลองเข้าไปก่อนได้พี่
จะใช่นะเข้าไปก่อนก็ได้พี่โอ้ยท่านผู้ชมเมื่อกี้ไม่ยังแจ่มอะ
มันบ้านคนแล้ว
ตอนนี้เราหลุดมาที่ไหนก็ไม่รู้นะฮะ เขาว่าไปตรงไปแล้วก็ไปข้ามสะพาน กลัวไปเจอลูกซองดักหน้าใช่ไหมท่านผู้ชม ดูมันเหมือนเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะพี่ ใช่ไหมดูดิ
เนี่ย
เนี่ย
โรงเรียนรถเต็มเลย
ใช่มันไปข้างในอะ
ข้างในเนาะ
นู่นในฝั่งนู้นเนี่ย
โอเค
เห็นเฮลิคอปเตอร์แล้ว เฮลิคอปเตอร์สีฟ้า
วิกเตอร์เหรอเออเออเออใช่ใช่ใช่นี่นะสีฟ้าฟ้าเห็นไหมครับทีเราเราดูกัน
ครับ
สรุปคือมันคน
มันเป็นทางพิเศษฮะ
สายพิเศษ
มันจะให้เรา
หมาหมาเห่าทั้งซอยเลยครับ
ออกกำลังกายฮะ
ตอนนี้หมาเห่าทั้งซอยครับ
มาหารุ่นซอยนะฮะ
ไอ GPS นี่พาพวกกูมาฆ่ามาเนี่ยหรือว่าไง
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
โอ้โหใจเย็นน้องใจเย็นโอ้ยเหี้ย
โอ้โหเลี้ยงหมาทุกบ้านเลย
บังลงไปนี่เฮฮาแน่เลยเนี่ย
โอ้โห ไม่ลงกับคนนึงอะ
สรุปคือ
แน่แน่ๆ ถึงแล้วด้วยนะ
ใช่บอกพี่มันบอกผมถึงเหมือนกันครับ
เหี้ยชีวิตโคตรค่าเลยอะ
นี่เดี๋ยวข้ามสะพานหน้า
ชีวิตโคตรค่าเลยอะ
เดี๋ยวรอข้ามนั้นไปก็ได้พี่
เฮียตอนนี้กำลังออกทางทางเดิม มาทางไหนกลับทางนั้นนะฮะจังหวะนี้ นะท่านผู้ชม
เออถือว่าเรามาถึงที่แล้ว
ถึงแล้ว
ถึงแล้วพี่ถึงแล้ว
โอ้มันบ้านคน
ผมว่าอีน้องสามคนนั้นมันงงเมื่อกี้
ป้ายไม่มีด้วยเรื่องนี้
ผมว่าอีน้องสามคนที่นั่งอยู่หน้าพวกมึงเครียดอะไรกันเนี่ย ผ่านไปผ่านมาเนี่ย
โอ้โหสามคนพอดีอ่ะ
เออเนาะ
พอดี
แม่เนี่ยฮะ
อ๋อใช่ครับ
นี่แหละนี่แหละรถเยอะๆขึ้น
อ่า
โอเค
รถเริ่มเยอะขึ้นครับ
มีแนวโน้มว่าจะใช่ โอ้ว่าจะใช่ทางนี้
นี่ข้ามสะพาน
อ่า
โอเคครับ แล้วทำไมให้เรากลับรถไปทางเดิมจังเลยวะเนี่ย ติดแม่น้ำ
บัง บังคิดว่าทางที่เราไปนี้จะเป็นทางที่ถูกต้องสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับบัง
ผมว่าน่าจะเจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบเลยอะบัง
ที่ไม่ใช่
ถุย
หยอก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 ถึงแล้วถึงแล้ว
โรงเรียนนานาชาติเหรอ
อ่า
ไม่ใช่ปะเนี่ย
โห นี่มันโรงเรียนเก่าผมนี่หว่า
จันทวิทยาเทบาลา
เนี่ยโรงเรียนเก่าผมเนี่ย
โอ้โหอนุบาล
โตเกียวโอ้โหนึกถึงตอนเด็กๆอ่ะ
โอ้โห ต่อแถววะ
ตัวแถวดิ
เออ
ไม่ใช่เมื่อกี้ชื่อออก
ลีเดอร์ลีเดอร์ครับ
ลีเดอร์
มีป้ายป่ะครับ
ไปตรงไปก่อนใช่ไหม
มันบอก
ไป
ซ้ายมีพี่
เจอสาย
ไปไม่ได้
เอ้า
ไม่มี
ไม่มี
ไปนี้ไปไม่ได้ ต้องไปซ้ายหน้านี้ซ้ายหน้านี้
นี่เออ
เนี่ยทางนี้เหมือนเคยมาว่ะ
โอ้มีค่ะสนามเทนนิสด้วย
ไหน
อ๋อ อีกอันหนึ่งชื่อเรือนไทยครับ
เนี่ยนะไป
ใกล้ๆกันน่ะเหรอใช่ไหมพี่
นี่แหละอยู่แถวนี้แหละซ้ายมือวิ่งไปเนี่ยอยู่ซ้ายมือนี่แหละ
อืมโชเฟอร์เราบอกแล้วฮะ ร้านที่เราจะไปคือวิ่งตรงไปอยู่ซ้ายมือใช่ไหมครับ
ใช่
ตามนั้นครับ
พอรถมันเยอะอย่างเงี้ยคนต้องเข้าไปแวะกิน
นี่ชำนาญการขับรถนะฮะ
คงไม่ไปอยู่ในซอย
มันอยู่ตรงไหนของมันวะ
เออซอย
นี่จะคอฟฟี่พี่
ครับจังหวะนี้
เออไม่เปิด
กาแฟ ไม่เปิด
เปิดเปิดเปิดเลยไปเจ๊ง
นี่
เออตรงเราจะไปร้านเมื่อกี้กันนะพี่
เออ
ก๊าซก๊าซ
อ่าจะไป The Glass นะฮะ
อะ
ก็ Glass เหมือนกัน Glass Home ด้วย
ก๊าซก๊าซ
ต้องใช่แล้ว
นี่
ใช่พี่
นี่นะฮะ
เดี๋ยว นะ
The Glass นะฮะ มาได้นะคนที่แถวนี้มาได้นะ
แถวไหนอะแถวนี้
เออแถวไหนก็ไม่รู้ What? นี่ The Glass Cafe
โอ้โห
ด
The Glass
ู
The Glass เคลือบแก้วเหรอเนี่ย
อ่า The Glass
โอ้มีเก้าสิบเก้าบาทด้วยพิซซ่าด้วยอ้าว
อ่า เอาว่ะ เอาละกูน้ำหนักกูไม่ลงแล้วกูแดกแล้วจังหวะนี้
นี่
เอาเดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างดีกว่า นี่ฮะเราลงรถมาแล้ว เราจะไปเข้าในร้าน The Grass นะฮะเนี่ยหน้าผมบอกรอแล้ว
ครับ
บรรยายดิ
อันนี้เรามากิน fish chicken and fry นะครับ
คืออะไรวะ
ไก่แล้วก็ปลาทอดแล้วก็เฟรนช์ฟรายนะฮะ
มันไฟ
อันนี้แถวบ้าน ผมจะเรียกอีกอย่างหนึ่งนะฮะ
ว่า
มาลองเช
มันลองชิ
อะไรนะมันนาลองเค้ก
มาลองเยนะ
ตัวใหญ่จังวะตัวใหญ่วะเดี๋ยวชุบแป้ง
เว้ย
เป็นไงบัง
ลูกชิ้นปลาหยอกหยอกหอยหอย
หอยเหรอ หอย หอยใช่ไหม
เออต้องหนึบนะ
ต้องลองกันฮะ
มันลูกชิ้นปลา
ยังไง
ผสมผสมผสมชาติเขาเรียกอะไรผสมกลิ่นอะ
อืม ถ้าได้รีวิวต้องลองเองนะฮะ
ในรูปดูน้อยนะพี่ตอนแรกอะ
อืม
อืม
หาซื้อแดกเอง
บ่อยนะพี่ ตอนอยู่นวนครอ่ะพี่
ทำอะไรพี่
แล้วหน่อย
โอ้มที่กับรถโคตรโอ้โหเกือบสองโล
ตอนยูเทิร์น ยูเทิร์นไกล ยิบหาย
บอกให้ที่กับรถเกือบสองโลอ่ะ
บัง
ว่า
ร้านเมื่อกี้เป็นไงบ้าง
อร่อยดีครับ
อร่อยครับแต่
อร่อย
อร่อยครับ นมขาวเอ้ยไม่ใช่
นมอะไร
ไอเนี่ยฟฟองฟองดูนมอ่ะ
อ๋อ
มันขาวดี
มองดูนม
แล้วก็ใหญ่ด้วย
ใหญ่ อะไรใหญ่วะ
ไก่ไก่ ไก่ชิ้นใหญ่
ใคร
อร่อยมากเลยครับ อิ่มเลยเนี่ย
มันจะบินไหมเนี่ย
ตอนเย็นน่าน่าจะไม่กินแล้วเนี่ย
ผมว่าอืดแล้วว่ามันอืดว่ะเฮีย
เออจริงมันมันอิ่มมากเลยอะ
มัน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 อิ่มพักเดียวป่ะวะเฮีย
เออไม่
ใช่ใช่ครับ
ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยแต่ตอนแรกเห็นในภาพอย่างที่ผมว่าคือผมนึกว่าแบบ มันเป็นแค่ไอเนี่ยแบบนักเก็ตจิ้มเหรอพี่ ใครมันจะไป
ชิ้นเล็กเออเออนึกว่านักแค่สี่เหลี่ยมเล็ก
เออ ใครจะไปรู้ว่ามาเป็นโอ้โหมัน
มันเป็นไก่แต่คุ้มคุ้มพี่
เออ ได้อยู่เนาะ
ๆโอ
ผ้มดูไก่อ่ะ
ยแปดชิ้น
ถ้าไก่อ่ะ ตีไปชิ้นละยี่สิบอ่ะ
แปด
อ่
ถ้าถ้าข้างน
ร้อยหกสิบ
า
อกนะพี่
แล้ว อืม
ชิ้นละยี่สิบก็
สิบร้อยหกแล้ว
มันประมาณแปดชิ้นอ่ะร้อยหกสิบแล้วอ่ะ
หกสิบเออ
ไอ หอยเชลล์อีกอ่ะ
เ
หอยเชลล์ก็น่ามาสิบบาทนะ
ไปไปเชไปไปเชลปลอมอีก
หอยเชลล์ปลอม
โอ้ค่ะไอ้เหี้ยโอ้โหมันหอยตัวใหญ่ขนาดนี้
ออ โอ้ยเสียงนี้แน่นละ
แน่นมาก
แน่นแน่นแน่นบอกเลยแน่นมากครับท่านผู้ชม
เอาชม
อันนี้ก็กำลังกลับที่พัก
มึงต้องพูดแบบ ท่านชม
แล้วก็
ท่านชม
ท่านชงเหรอ
เออต้องแบบท่านชมเนี่ยดูนะครับ ท่านชม
ท่านชง
ต้องแบบเปลี่ยนแนวอย่าให้เหมือนเขา
ท่านชงเข้ามาครับ
ท่านชม ท่านชมดูนี่
เหมือน
ท่านชงเหรอ
เหมือนไอ้คน cast เกมคนหนึ่งอ่ะ
เออไม่ใช่ เออไม่ใช่ผู้ชม แก้วไอ้ที่บอกแก้วไอ้แต่มันพูดว่าแก้ว
เหมือนมีคน cast เกมคนหนึ่งอ่ะ
อืม
มันมันใส่กระสุนเนี่ยเกมอะไรไม่รู้มัน บรรจุกระสุนหรือพูดอย่างเงี้ยเออจริง ๆ
เนี่ย
จุกระสุนเนี่ย
บรรจุกระสุน
ต้องพูดแบบว่า
ขึ้นลำ
ไอ้เหี้ยแก้วไอ้เหี้ยอะไรพูดว่า
แก้วแก้ว
แก้วแก้ว
แก้วต้องมีคำติดปากอะ
เออ
อืม
นี่ท่านชมท่านชมครับดูครับ
ท่านชงเหรอ
เออ
เชิง
โอ้ยเออเออตามเราเออท่านชงตอนนี้ก็
ท่านชม
ท่านชง
ท่านชม
ท่านชงเจอร้านนวดแล้วครับท่านชง
ท่านชมครับเดี๋ยวร้านนวดจะเต็มเลยนะครับข้างล่าง
ครับท่านชงโซนนี้ฮะ
ตอนนี้ก็อิ่ม อิ่ม อิ่มแบบจัดๆ คงต้องขอจบอ่าวีโอนี้ไว้ที่นี้นะครับ กลับไปนอนแล้วก็ออกกำลังกายทำนู่นทำนี่ต่อไปนะครับครับ